ภาพพระสุนทรีวาณี เป็นรูปเปรียบด้วยพระรัตนตรัย เขียนขึ้นตามนิมิตของเจ้าประคุณสมเด็จพระวันรัตแดง สีลวัฒโน อดีตเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวรารามรูปที่ 3 ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ในช่วงพุทธศักราช 2420 ถึง 2443 อันเป็นนิมิตที่เกิดขึ้นจากการบริกรรมภาวนาพระสูตรสัทธาวิเศษ ในคัมภีร์สุโพธาลังการ ที่อัญเชิญมาจากประเทศศรีลังกา มีอายุกว่าพันปี ซึ่งท่านได้ถอดจากคัมภีร์ดังกล่าวมาเป็นคาถาสำหรับบริกรรมภาวนาว่า มุนินทะ วะทะนัมพุชะ คัพภะสัมภวะสุนทรีปาณีนัง สรณังวาณี ไมหัง ปีนะยะตัง มะนัง แปลว่า วาณีคือนางฟ้า หรือพระไตรปิฎก มีความงามอันเกิดแต่ห้องแห่งดอกบัว คือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนี พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย ขอจงยังใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่มปราโมทย์